วันนี้จะปาทุกคนมากิ๋นสาเก สาเกตี้บ่ใจ้เหล้านะเจ้า แต่ว่าเป๋นผลไม้ วันนี้จะบวดใส่เกาลัดไทยนะเจ้า ใผฮู้จักพ่องเกาลัดไทย ปะ เดี๋ยวจะปาไปดู อันนี้คือหน้าต๋าของเกาลัดตี้ซื้อมาจากตลาด แล้วก็ปากมันบ่อ้านะเจ้า แล้วก็มันแกะบ่ได้ เพราะเฮาผะเลิดไปผะเลิดมา เพราะว่าเปลือกมันแข็ง ก็เลยต้องเอาไปต้มใหม่ ช่วงตี้เฮาเอาเกาลัดไปต้ม เฮาก็มาปอกสาเก โดยหั่นเป๋นชิ้นๆ แบบนี้ เอาแต่ตี้ขาวๆ นะเจ้า แจ้น้ำเกลือ เพราะว่าสาเกมันจะมียาง แจ้เอายางมันออก หลังจากนั้นเฮาก็เอาไปต้มเจ้า ไปต้มหื้อมันสุก แต่เฮาบ่ต้องต้มเมิน ถ้าต้มเมินมันจะเละ แล้วก็ตักออกพักไว้ หลังจากนั้นเฮาก็มาแกะเกาลัดตี้เฮาต้มไว้ แกะเสร็จหน้าต๋ามันจะเป๋นแบบนี้นะเจ้า แกะข้างในมัน ข้างในจะมันๆ แต่เปลือกมันจะเป๋นกรุบๆ แล้วก็เอาใบเตยมาขยี้ขยี้มัด เอาไปตั้งกับกะทิ แล้วก็ใส่น้ำต๋าลทรายแดง น้ำต๋าลนี่เฮาจะใส่เรื่อยๆ นะเจ้า ใส่ไปจิมไป เดี๋ยวมันจะหวานล้ำ แล้วใส่เกลือหื้อหน้อย แล้วก็เติมน้ำ แล้วก็เอาเม็ดเกาลัดของเฮาไปต้มก่อน หลังจากนั้นพอเดือดแล้วเฮาก็เอาใบเตยออก แล้วก็เอาสาเกของเฮาใส่ลงไปต้มแหมกำ หื้อมันเหนียวๆ แบบนี้นะ หื้อน้ำมันเหนียว เป๋นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า บวดสาเกใส่เกาลัดไทย ลำขนาดเลยเจ้า มันๆ หนึบหนับ ลองไปทำกิ๋นกั๋นดูเน่อเจ้า ลำแต๊ลำว่าเจ้า